สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆ นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มาหาเจ๊ลอตเตอรี่ สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
เอ้า คือเอิ้นแม่หมูว่าอีหยัง มีเมนูเด็ดอีหยัง
เว้ย นึ่งเห็ดเผาะ จ้ำน้ำ
นึ่งเห็ดเผาะ โอ้ ค่ะท่านผู้ชม นึ่งเห็ดเผาะ เมนูเด็ดอีหลีนะคะ
แล้วก็ไอ้นี่เด้ ลวกผักแม่หมูแล้วล่ะเด้
ลวกผักค่ะท่านผู้ชม เอาปุ่นน่ะ เอามาใส่ไฟแจ้งๆ ผักบุ้ง แล้วก็อันนี้
ผักบวบ ใบบักบวบ
อันยอดบวบ
แล้วก็มะเขือเจ๊ปลูก แล้วก็ข่า คนอย่างข้า
โอ้เนาะ คนมีค่า
คนมีค่า
มีค่า เอาค่ะผู้ชม มื้อนี้
อันนี้กะปินี่ก็
น้ำพริกกะปิ อู้
กำลังเฮ็ดนั่นแหละแล้วแม่หมู
ค่ะ
ยังบ่แล้ว
เอาค่ะผู้ชม เป็นจังใดเจ๊งวดนี่
โอ้ย ใหญ่เบาหลายเจ๊ มันบ่มีทุน
แม่นบ่
แม่นเอามาหลายๆ เจ๊ก็บ่ พูดง่ายจะเฮาบ่มีทุน
ค่ะ เจ๊ตัดออกเนาะ โอ้ย เสียดายเนาะค่ะผู้ชม
ตลอดล่ะ
เพิ่นเน้นมาหลักเก้าเนาะเจ๊เนาะ
แม่น เพิ่นเน้นเก้าเด้เจ๊ก็มัก
ค่ะ ตัวรอง
90 กับอัน 05 50 ไปจังซั่น
จ้ะ ตัวรองแม่น 04 03 05 เนาะ มาตรงๆ เนาะค่ะผู้ชม มื้อนี้
มื้อนึงก็สิถืกอยู่ดอก ค่ะ แม่หมู อดเอา
<laughs> เขาจะเล่นตนเจ๊ค่ะคุณผู้ชม แม่หมูก็บ่ถืกคือกันค่ะคุณผู้ชม แม่หมูแฮงมัก 503 เนาะ ออก 504
แม่น
โอ้ยเนาะ เลขฝันก็มีแต่ออกอันตามหลังแม่หมูเด้เจ๊
เอามาให้แม่หมูเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เฮา
แม่นค่ะ
บ่ถอยดอก เอามาถืกก็สิเป็นหยัง ทุนหน่อยเนาะ เฮาก็เอาตัวที่เราชอบ แต่ทีนี้เราก็ตัดตัวที่ถูกทิ้ง แต่ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ก็ยังมีงวดหน้าเนาะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน
ดีใจนำ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน บ่ได้ว่า
คือว่ามื้อนี้เพิ่นจะให้มาแล้วแม่นบ่เจ๊
เพิ่นนัดนี่ล่ะ นัดเจ๊จักหน่อยเดี๋ยวออกเฮ็ดกับข้าวแล้วเพิ่นสิโทรมาปุ๊บโลด
โอ้ ค่ะผู้ชม จังรอถ้าฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะให้มาตัวใด
แม่น
นะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ อันนี้เจ้า อันนี้
มะแข้ง
มะแข้ง หรือว่ามะเขือพวง ใส่น้ำพริกกะปินะคะคุณผู้ชม
พอแล้ว เดี๋ยวเจ๊ให้เราใส่หอมจักหน่อย
แต่แซ่บแต่แซ่บค่ะคุณผู้ชม หอมหอม
กะปิอันภาคใต้ดิ แซ่บแซ่บแม่หมู
แม่นบ่คะ
เออ
อันนี้ที่เด็ด
แถวเฮาดิ
ที่เด็ด
ค่ะ นึ่ง
นึ่งเห็ดเผาะนะคะคุณผู้ชมๆ
ปรุงนิดๆ หน่อยๆ
ปรุงนิดๆ หน่อย
จ้า
เอาค่ะคุณผู้ชม จังรอจักหน่อยเด้อค่ะคุณผู้ชม
แล้วนี่
เพิ่นจะโทรมา จะได้ตัวใด จังถ้าเบิ่งนำกัน
แม่นโอ้ย
เนาะเจ๊เนาะ
เจ๊แฮงเหงื่อแตกไหลแค่ย่อย บ่มีมืองามจักเทื่อถ่ายคลิปนี่แม่หมู
โอ้ย นี่แหละสวยแล้ว
ก็บ่ได้ว่าดอก ก็รู้ว่าเจ้าของขี้ฮ้ายอยู่
เจ๊ยิ้มดูล่ะเจ๊
โอ้ย มันฮ้อน มันแซ่บแต่เจ๊นี่ล่ะ
เอาคุณผู้ชม
อันนี้แกง
จังรอจะข้าวนะคะ เอา เอียงอีก
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน อู้
ติดหม้อไว้แต่หมู่บ้านนี่
ค่ะ
พี่สะใภ้อันบ่าวเฒ่ามาให้ อุ้ย เจ๊ลืมทอดหมู
เอาทอดหมูนำบ่
ทอดหมูนำลืม
เอา
เอาออกไปนะแม่หมู
ค่ะ
อันไหนแล้วลำเลียงออกไป
ลำเลียงออกไปเลย
จ้า
ค่ะ เอาท่านผู้ชม รอจะข้าวก่อนนะคะ
เมนูเจเพิ่นว่ามื้อนี้ให้หุงข้าว <laughs> งวดที่ผ่านมานะครับ 04 นะเจเนาะ
จ้า
04 ตรงๆ เอาให้เจจับให้เอฟซีเพิ่นนะ เออ หันเจจับมาทางพี้ก็ได้ เออ เอา
เอาตัวรองเนาะ บ่าวเฒ่าเนาะ
เออ
มื้อเช้าเพิ่นก็เน้น
เพิ่นเน้น 9 แต่ว่าเพิ่นว่าถ้า 9 บ่มานี่
ก็สิเป็น 0
ก็เป็น 0 ก็เข้าของเพิ่นตรงๆ เด้
แม่น
เออ
ว่าอย่าเว้าเรื่องเข้าเถาะบ่าวเฒ่า
เจหมานบ่
อยากให้
เออ
ข่อยตัดถิ่ม ข่อยตัดถิ่มตลอดเวลาเลยนี่ข่อยมักตัวนี้เห็นบ่
พี่น้อง ผู้ใดได้โชคก็อย่าลืมเจเพิ่นเด้อพี่น้อง
เว้าเล่นเว้าหัว
เอามีเอฟซีถามมาหลาย อยากติดต่อบ่าวเฒ่าแอดไลน์มาเด้อพี่น้อง 0632489695 นะครับผม <laughs> เพิ่นถามมา ลางคนก็ถาม เพราะว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ขึ้นไว้ให้นะครับ แอดไลน์มา 0632489695 จังไดโทรหาเพิ่นหรือบ่จากนครพนม
โทรแล้วบ่าวเฒ่า
โทรแล้ว
โทรแล้ว โทรแล้ว เขาเจ้าฉลองกันอยู่
ป้า
โทรไปเที่ยที่สองจังรับเฮา เจ๊ข้ากินนั่นอยู่ว่าซั่น ฉลองกันเพิ่นน่ะล่ะ
เขาเจ้ากันเด่นกันเน้นมาให้คักเนาะเจเนาะ
ค่ะ
เด่น 9 รอง 0
แม่น เข้าตัวรองงวดนี้
ตัวรองก็ถืกเจาะๆ พร้อม
ตัวเจาะพร้อม
03 04 05 มา 04
แม่น แม่น
พี่น้องเอ้ย บ่าวเฒ่า แต่ว่าแต่เจ ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากับ
ล่มยังว่า
บ่าวเฒ่ากับเหลือใจคือกัน
แต่ว่า
นำ
แม่น
ว่ามันตรงของเพิ่น 03 เจ
แม่นค่ะ
แล้วก็ 05 ก็ตรงพี่สาวฝัน ผมก็นำเอา
โอ้ย
ฝันมื้อเช้าผู้เฒ่าฮ้องใส่หู บ่ได้นับว่าเพิ่นฮ้องจักเทื่อ เพิ่นยื่นหน้ามา 0
เออ
0 มาอีหลีเจ
แม่น
บ่าวเฒ่าก็ย้ำเอฟซีว่า 0 เด้อ
แม่น
จัก 0 หยัง เอฟซีก็ว่าเพิ่นบอกตัวเดียว
โอ้ย อย่าให้เว้าเลยเถาะ เครียดให้เจ้าของ
เขาเจ้าฉลองกันคักบ่
ฉลองกันคักแล้วเนาะบ่าวเฒ่า เพราะว่าเขาเจ้าเล่น เขาเจ้าก็รูดทั้ง 9 ทั้ง 0 เนาะ ผู้เขาเจ้าถืก
ผู้เขาเจ้าได้จ่อๆ เขาเจ้าก็ได้เต็มๆ แล้ว
เขาเจ้าจ่อ เขาเจ้าก็ได้ ผู้ลางคนก็บ่กลับ
ล่างจะเป็น 31 ให้สักกะบ่เนาะเจเนาะ
แหม อยู่
ลอตเตอรี่พี่น้อง เอานำเจไว้ 03 30 เอาไว้หมด
แม่น
31 นะบ่เอา มื้อเช้ามีแต่ 13 แม่นบ่เจ
ก็สู้คือเก่าล่ะบ่าวเฒ่า
เจได้ 13 ไว้บ่
13 ไว้ห้าใบ
มันเหลือ
มันเหลือ
เอา เขาเจ้าว่าจังไดทั้งพุ่นน่ะ
บ่าวเฒ่า เขาเจ้าก็ ลาวก็บอกว่า งวดนี้บ่คืองวดที่ผ่านมา
บ่คือแม่นบ่ เออ เอา
เอาให้ปริศนา
ให้ปริศนา งวดนี้บ่คือติ
บ่คือเลย ข่อยก็ว่า
คือถิ่ม 9 เนาะบาด
ตอนเพิ่นบอกเจ้แล้วว่าตัวนั้นตัวนี้เห็นบ่ เจ๊ก็งงคือกัน
งงเลยบ่ เออ
3 ปีมานี่หัวตะเปลี่ยนซั่นดอก เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนติ เปลี่ยน งวดนี้ เปลี่ยน
เอาตัวรองมาเป็นตัวเต็ง อีหยังรู้บ่
เอา
0
0 มาเป็นตัวเด่นเลย
แม่น แล้วบอกว่า 0 เม็ดเดียวว่าซั่น
0 เม็ดเดียว ท่านผู้ชมจับคู่เด้
บ่บอกเฮาอีกแล้ว เขาเจ้าว่าค่าฉลองกันอยู่
ค่าฉลองกันอยู่พี่น้อง เออ เขาเจ้าโชคมา
ตัวรองเขาเจ้าก็ถืกบ่าวเฒ่า ตัวรองเฮาหยังเฮาตัด
หลายปาดพี่น้อง คืองวดที่แล้วคันว่า 9 เขาเจ้าก็หลุด 9 เขาเจ้าก็ได้เนาะแต่ว่าตัวเจาะเขาเจ้าบ่เข้า
แม่น บ่เข้า
งวดนี้เขาเจ้า
แต่ก็ถืกคือเก่า
งวดนี้เขาเจ้าเข้าตัวเจาะเด้เจ๊
เออ ตัวเจาะอยู่บ่ได้กลับเนาะ
00
แม่น
04 ตรง
เจ๊เลยว่าแม่
ๆ เจ๊ตกใจเลยเพิ่นเปลี่ยนเด้
ตกใจแม่ จังได๋จังมาเปลี่ยนเป็น 0 แม่ แม่หมู
เป็น 0
เออ
ค่ะ
งวดนี้เป็น 0
เป็น 0 แม่บ่าวเฒ่า
เด่น 0 ท่านผู้ชม
เด่น 0 ว่าซั่น ก็เลยว่าให้มันแล้วมันทั่วระยะอัดดูไหลซั่นดอก
มื้ออื่นเช้าติ
มื้ออื่นเช้า
เอาเจ๊อย่าฟ้าวไปไสเด้อ
มื้ออื่นเช้า
อย่าฟ้าวพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเช้าจะได้มาหาเจ๊ บ่แม่นหยังดอก จะได้จองสลากกินแบ่ง จองลอตเตอรี่ไว้
โอ้ย ก็ละเลียด
โอ้ย พี่น้อง
บ่ถืก ก็ขอบคุณหลายๆ ที่อุดหนุน
เอาเจ๊ หาพาผู้ใดได้โชคได้หมานก็อย่าลืมเจ๊เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย เจ๊ได้สิอยากให้เจ๊ตัดทิ่ม
จะให้อีกแล้วเจ๊แล้วว่า
บ่แม่นหยังนี่มันเหลียใจเด้บ่าวเฒ่า
มักแต่ 03 กับ 05
แม่น
เห็นคุยกันเมื่อวานเจ๊ก็ว่าอยู่ที่พี่น้อง เจ้า 03 อีกว่าซั่น ขนาดเขากันแล้ว บ่าวเฒ่า วัง เอ้ย เจ้า 05 อีกว่าซั่น
เออ
เขากัน ผันมาออก 04 ผมกับเจ๊
นี่ล่ะ พี่น้อง เขาเจ้าว่าคนบ่มีบุญคือว่าบ่เนาะ
นี่ บ่าวเฒ่าฝันแล้วก็มาใส่คักคือ 03 กับ 05 อีกกับ 90 นี่แม่เจ๊
แม่น
ป๊าด
งงกับชีวิตเลย
เออ ตัดเมนูมื้อนี้ไหม ลืมแนะนำหยังเจ๊นะ
อันนี้บ่
นี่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 
พริกกะปิค่ะ
ป๊าด บู๊ย อาหาร
เดี๋ยวขอซ้อนกลางก่อน
เจ๊
ฮะ
อาหารไทยก็ได้อยู่บ่
ได้
น้ำพริกกะปิขึ้นนะ
เห็นหน้า เห็นหน้าอีสานบ้านๆ
ตักขึ้นในเอฟซีมึงนะ
เห็นหน้าอีสานบ้านๆ จังซี่เจ๊ก็เฮ็ดเป็นเบิด ติแต่ว่าเจ๊บ่ค่อยได้เฮ็ด
ผักคือหลายแท้
เอามื้อ
อันนี้ นี่
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะนึ่ง
อันนี้นึ่งใส่ข่า
เมนูเด็ด
เห็ดเผาะนึ่งใส่หยังไงล่ะ
คนมีค่า คนมีค่ากับผักอีตู่ทั้ง
เห็ดเผาะนึ่งนะพี่น้องเด้อ เจ๊ลองหยิบกินให้ดูเป็นไง เอา
โอ้ย บ่าวเฒ่ามันอ่อนคือหยังอันนี้
อ่อนบ่
เอ้า คือเป็นจังซี่ แตกเปาะๆ อยู่
อันนี้หน่อไม้หยังเจ๊
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่ออกแล้วพี่น้อง
แต่ว่าท่านละแกะ บ่มีเวลาแกะ
อันนี้ทอดหยังเจ๊
ทอดหมู
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
ติดมันหน่อยได้พี่น้อง
ติดมันหน่อยถึงอร่อย
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีบางท่านพี่น้อง เพิ่นว่าเอาคือพ้อกันแต่ยามมื้อแลงนะครับบ่าวเฒ่าก็เลยว่า
แม่น
ตอนกลางวันเจ๊ลาวก็ไปทางลาว
บ่เห็นกัน
บ่าวเฒ่าก็ไปงาน บ่าวเฒ่าก็แล่นหางานหมดมื้อ บ่าวเฒ่ากลับมาตอนเย็นจังได้มาถ่าย
แม่น
จังได้มา
มากินข้าวนำกัน
จังได้ถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายเมนูให้เบิ่ง
กินข้าวนำกันวันละหนึ่งครั้ง
คาบแลง
ยามแลง
ก็เลยพี่น้อง ก็เลยจะ
ไปตัวมัน
นะเจ๊ ก็เลยจะพ้อกันช่วงเย็นพี่น้อง
แม่นค่ะ
ผู้เพิ่นมักก็มัก อันนี้ผู้เพิ่นบ่มักก็บ่เป็นหยัง เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
อุตส่าห์เบิ่งให้แน่
เออ นะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพิ่นบ่เป็นหยังดอก เพิ่นว่า
ขอบคุณทุกคนนั่นแหละ
เออ นะครับ
มักบ่มักก็ขอบคุณคือเก่า
ค่ะ
เออ แต่ว่าก็มีหน่อยดอกพี่น้อง มีแค่คอมเมนต์หนึ่งหรือหยังเจ๊แล้วเห็นแล้วก็ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นคือว่าจังซี่ เจ๊แล้วหังเป็นคนอันนี้เนาะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกเจ๊ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ จากนครพนมนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎา มิถุนากรกฎานะครับ 1 เดือน 7 67 พี่น้องนะครับผม เจ๊ลอตเตอรี่ จะพ้อกันยามมื้อแลงพี่น้อง เพิ่นให้วิ่งมา วิ่ง 0 ย้ำเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็บอกมาตรงๆ เพิ่นว่าสูตรของเพิ่นเนี่ย ปีนี้มี 9 มี 7 มี 0 มี 5
แม่นค่ะ บ่าวเฒ่าแม่น
เห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นเข้านี่ เข้าทั้ง 5 ทั้ง 0 นี่เจ๊
แม่น
นี่
5 ก็มาหลักร้อย
5 ก็มาหลักร้อย 0 มาหลักสิบ จับคู่เข้า 04 ตรงๆ แม่นของเพิ่นนะครับ จากนครพนม ท่านผู้ชม
มื้อใดมันสิแตกสามตัวแล้วเฮ้อบ่าวเฒ่า มันสิมีมื้อนั้นบ่ล่ะเฮา
จับคู่เพิ่นว่ามื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้เช้า
มื้ออื่น
เพราะว่าเพิ่นฉลอง
กะคุ้มเอาอยู่เด้บ่าวเฒ่า แต่ว่าเพิ่นกะว่าเพิ่นยาก แต่ว่าเพิ่นคำนวณก่อน
ก็หัวตะออกเนาะ
ออกแล้วเพิ่นกะคำนวณแล้วกะเพิ่นกะฉลอง
เอาเพิ่นคือบ่ให้
บ่ คำนวณได้เม็ดเดียว
ได้ตัวเดียวก่อน
เพิ่นว่ามื้ออื่นขอเวลา ขอเวลาจักคืนแน่เจ้ ว่าซั่น
หาผู้ใดได้โชคได้หมานนะครับหาผู้ใด
จ้า เจ๊กะได้ว่าบ่เป็นหยัง กะแล้วแต่สะดวก
ค่ะ
บ่ได้ไปบังคับเพิ่นเนาะ
นะครับ หาผู้ใดได้โชคได้หมาน
แม่น
อยาก เจ๊แล้วกับบ่หมานอีกแล้ว
โอ้ย
บ่าวเฒ่ากะ
ตัวเจ้าของ
บ่หมานพี่น้องวันนี้นะครับ บ่เป็นหยัง
ทีมตลอด
สู้กันต่อ
ค่ะ
นะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเจ๊ เจอกันพรุ่งนี้เช้า
ค่ะ
นะครับ
มื้ออื่นเช้า
ยามมื้อแลงจะพ้อกันสุแลงเลยพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ